การบันทึกเอกสารที่สร้าง หลังจากที่เราพิมพ์ข้อมูลต่างๆ ลงบนเอกสารที่สร้างขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก่อนออกจากโปรแกรม Word เราต้องทำการบันทึกหรือเซฟข้อมูล จึงจะนำเอกสารนี้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง โดยการคลิกที่แฟ้ม เลือกบันทึก แล้วจะปรากฏหน้าจอให้เราบันทึกนะคะ ให้เราเลือกตำแหน่งที่เราต้องการบันทึกไว้นะคะ เมื่อเราเลือกได้แล้ว ให้เราทำการตั้งชื่อกับไฟล์ที่บันทึก เมื่อบันทึกเสร็จแล้วให้เราคลิกที่ปุ่มบันทึกเลยนะคะ การตั้งชื่อและการกำหนดตำแหน่งสำหรับบันทึกเอกสารนี้จะปรากฏขึ้นเพียงครั้งเดียวเมื่อเราสั่งบันทึกเอกสารเพียงครั้งแรกเท่านั้น เมื่อเราสั่งการบันทึกครั้งต่อไปโปรแกรมจะทำการบันทึกข้อมูลลงไปในไฟล์เดิมนะคะ